วันนี้จะมารีวิวนักเก็ตจากพืชกันนะคะ ก็จะมีการเปรียบเทียบ2ยี่ห้อระหว่าง Meat Zero กับ First Pride Packaging แล้วก็แบบปริมาณกันก่อนเนาะ ของ Meat Zero นะคะ แล้วก็จะนี่เลยน้ำหนักสุทธิ 200 กรัม ส่วน First Pride 170 กรัมค่ะต่อถุงเนาะ มาดูที่โภชนาการกันบ้าง 100 กรัมนะคะ มีทั้งหมด 230 กิโลแคลอรี่ ไขมัน 9 กรัม โปรตีน 13 กรัม แล้วก็คาร์โบไฮเดรต 23 กรัม ใยอาหาร 1 กรัม แล้วก็โซเดียม 660 กรัมค่ะ ส่วนผสมก็ตามนี้เลยนะคะ มียี่ห้อ First Pride มาดูกันที่โภชนาการกันค่ะ 100 กรัม 230 กิโลแคลอรี่เท่ากันค่ะ แต่ไขมันจะ 14 กรัมเนาะ ก็คือจะมากกว่าตัว Meat Zero ค่ะ แล้วก็โปรตีนนะคะมี 6 กรัม ซึ่งน้อยกว่า Meat Zero นะคะ Meat Zero 13 กรัมเนาะ แล้วก็คาร์โบไฮเดรต 19 กรัม คาร์โบไฮเดรตจะน้อยกว่า แล้วก็ใยอาหารของ First Pride จะสูงกว่านะคะ นี่เลยใยอาหารทั้ง 4 กรัมเนาะ น้ำตาลน้อยกว่า 1 กรัม ส่วนโซเดียมนะคะ 460 มิลลิกรัมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าหม้อทอดกันค่ะ ไปกันเลย นี่เลยมาดูที่ Meat Zero กันค่ะ สีมันจะออกส้มๆกว่าเนาะ ส่วน First Pride นะคะ สีจะออกแบบเหลืองๆกว่าค่ะ ส่วนชิ้นนี้คิดว่าพอๆกันเลยนะ แบบขนาดเนาะ Meat Zero จะมี 11 ชิ้นนะคะ First Pride จะมีทั้งหมด 9 ชิ้น เอาเข้าหม้อทอดนะคะ อุณหภูมิประมาณ 200 องศา 7 นาที เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกันเลย ว้าว นี่เลย อันนี้ก็เป็นหน้าตาของนักเก็ตจากพืชนะคะ ฝั่งซ้ายของ Meat Zero แล้วก็ฝั่งขวาของ First Pride มาดูกันทุกคนสี คืออันเนี้ยรู้สึกว่าตัวของ Meat Zero มันจะเหมือนนักเก็ตจริงๆมากกว่าของ First Pride นะคะ First Pride รูปร่างมันจะแบบไม่เหมือนกันเท่าไหร่เนาะ มันต่างกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย รูปร่างมันจะแบบกลมบ้างเหลี่ยมบ้างอะไรบ้างเนาะ แต่ของ Meat Zero คือสวยมาก Zero ก็คือจะแอบเหมือนจริงมากกว่าเนาะ ของ First Pride มันจะแบบออกเหลืองเลยแหละ เหลืองเลยเนาะ โอเค จะดูความกรอบ กรอบพอๆกันเลยอะ Meat Zero อันนี้ไม่ค่อยกรอบอ่ะ
데이터와 옛날 데이터를
ลองชิม First Pride
지우는 방식으로 기록돼 그렇게 하다가 덜 지워진 부분이 더해집니다.
หนูรู้สึกว่า First Pride มันจะเหมือนนักเก็ตกว่าแต่มากกว่าไหม
하나가 더 있네.
<laughs> ใช่ไหมเออ แต่ First Pride หนูว่ารสชาติดีกว่านิดนึง
덜 죽인 사람이 있었다고?
มันเหมือนจะกรอบนานกว่าอากงนักเก็ตอร่อยไหม อร่อยเหรอ เออยกนิ้ว